สวัสดีครับพี่น้องที่รักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้เป็นสุภาษิตบทที่ 26 ข้อที่ 11 ถึง 19 นะครับ
คนโง่ที่ทำความโง่ซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็เหมือนสุนัขที่กลับไปหาสิ่งที่มันสำรอกออกมา เจ้าเห็นคนที่คิดว่าตัวเองมีปัญญาหรือ ยังมีความหวังในคนโง่มากกว่าในเขา คนเกียจคร้านพูดว่า มีราชสีห์อยู่ที่ถนน มีสิงโตอยู่ที่ลานเมือง ประตูหันไปมาด้วยบานพับของมันฉันใด คนเกียจคร้านก็ทำอย่างนั้นบนที่นอนของเขาฉันนั้น คนเกียจคร้านฝังมือของตนในชาม เขาเหนื่อยที่จะเอามือกลับมาที่ปากของตน คนเกียจคร้านเห็นว่าตัวเองมีปัญญากว่า คนเจ็ดคนที่ตอบได้อย่างหลักแหลม คนที่ผ่านไปยุ่งเรื่องทะเลาะวิวาท ซึ่งไม่ใช่เรื่องของตน ก็เหมือนคนดึงหูสุนัข คนบ้าขว้างดุ้นไฟ ลูกธนู และความตายฉันใด คนที่ล่อลวงเพื่อนบ้านของตน และกล่าวว่าข้าล้อเล่นก็ฉันนั้น
ข้อที่ 11 ถึง 19 พูดถึงถ้อยคำแห่งสติปัญญาของซาโลมอน ข้อ 11 คนโง่โหดร้ายในการทำผิดบาปจึงไม่ออกจากความบาปนั้น แต่ทำผิดบาปเรื่อยๆ ซึ่งเขาไม่สารภาพบาป ข้อ 12 กล่าวถึงคนที่ถือตนเองว่าฉันเป็นคนชอบธรรม ที่จริงแล้วคนเหล่านั้นไม่รู้จักตนเองและเป็นคนที่กบฏต่อพระองค์ พระเจ้าทรงถือว่าพวกเขาเป็นคนโง่ ข้อ 13 ถึง 16 การเกียจคร้านเหมือนความบาปในพระธรรมสุภาษิตก็มีเรื่องที่ได้ตักเตือนมาสำหรับการเกียจคร้านเยอะมากมาย ข้อ 18 ถึง 19 คนที่ล่อลวงคนอื่นแล้วก็ไม่ท้อแท้หรือไม่เสียใจ แต่กลับมีความชื่นชมยินดี มันเป็นการกระทำที่โหดร้ายมาก ใจนั้นก็มาจากมารซาตาน ประยุกต์ใช้ได้อย่างไรในวันนี้นะครับ 1. ขอให้แบ่งปันพระพรที่ได้รับจากพระธรรมของพระองค์ในวันนี้นะครับ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและทรงอวยพรให้พี่น้องท่านทั้งหลายไปสู่ทางดีๆตามน้ำพระทัยของพระเจ้าในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ